สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ยามค่ำคืน ของค่ำคืนนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่แมงกาบี้ได้ทำ นะครับ ก็วันหนึ่งก็จะเฉลี่ยก็ประมาณวันละ 4 คลิปนะครับ เท่าที่ทำได้ นะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านนั้นคอนเทนต์ไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะพยายาม ถ่ายคลิปออกมาให้ FC ได้รับชมกันเพื่อให้ ทางช่องของเรานั้นรักษาระดับ เขาเรียกว่าการต่อเนื่องเอาไว้ ถึงยอดมันจะไม่เยอะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ขยันทำคลิปลงทุกวันแล้วก็ได้ทุกวัน เราก็จะพอมีรายได้อยู่บ้าง นะครับ ทุกท่าน เอาละครับวันนี้นะครับแมงกาบี้นะครับก็จะมาพูดนะครับ ในหัวข้อเรื่อง การอยู่คนเดียวนะครับ อยู่อย่างไร นะครับผม การใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ย นะครับ มันมีอุปสรรคไหม มันมีอะไรบ้างนะครับ อยู่คนเดียวยังไงอยู่ให้เป็นนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าผม จะผ่านจุดนี้มานะครับ จริงๆผมก็ เหมือนใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนั่นแหละครับทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกๆวันนี้นะครับ อะไรหลายๆอย่างนะครับ บางครั้ง การที่เราคบหาใครน่ะที่เรารู้จัก อาจจะไม่ดีกับเราหรืออาจจะดีกับเราก็แล้วแต่ ดวง นะครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ จริงๆอ่ะผมก็อยากมีคนดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตบ้างนะครับ อยากมีคนที่แบบเป็นเพื่อนกันตลอดไปอะไรประมาณนี้แต่มัน ก็ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะ คือคนเรานะครับ เกิดมาเนี่ยเราก็เกิดมาคนเดียวนะครับ จริงไหมเวลาคลอดออกมาเนี่ย เรามาแต่ตัวเดียวคนเดียวเลยแหละนะครับ แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ยังเป็นเด็กน้อยยังเป็นทารกอยู่ นะครับ พอเราโตขึ้น เราก็มีเสื้อผ้าใส่ จากเดิมที่แบบเราไม่มีเงินซื้อเลย เพราะว่าเรายังเป็นเด็กเราไม่รู้เรื่อง พ่อแม่ก็จะเป็นคนจัดหาให้นะครับ แต่พอเราโตขึ้นนะครับ เราก็ต้อง ทำงานแล้วก็เก็บเงินซื้อเอง นะครับ ก็ มันก็เป็นสัจธรรมนะทุกคนนะครับ จริงๆการอยู่คนเดียวมันไม่ได้น่ากลัว นะครับ มันไม่ได้น่ากลัวนะ ครับผม ทุกวันนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามีคนเป็นเหมือนผมไหมนะครับ บางที ผมไม่มีเพื่อนแต่ผมก็คุยกับตัวเองคุยในจิต นะครับ ก็เหมือนคนบ้าคนหนึ่งอะนะ บางครั้งก็ เราคุยในจิตไม่ได้คุยแบบ พูดเหมือนคนทั่วไปนะบางทีความคิดเราเนี่ยมันคุยอะไรประมาณเนี้ย ไอ้ที่คุยที่พูดก็เพราะว่าเราคิดว่า ในตัวเราอ่ะน่าจะมีคู่ขนาน ผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะอะไรครับทุกคนเพราะว่าเราอาศัย ร่างกายร่างนี้อยู่ นะครับ ก็เหมือนบ้านของเราเราอาศัยบ้านนี้อยู่ สักวันหนึ่งถ้าเราเขาเรียกว่าหมดอายุไข นะครับดวงจิตก็ต้อง ออกจากร่างนี้ อันนี้เราพูดเพื่อให้ปลงนะทุกคน นะครับยังไงมันก็ไปกันทุกคนแหละ จะช้าจะเร็ว นะครับ เราพูดเพื่อให้มีสติ นะครับให้มีสติไม่ใช่ว่าพูดให้กลัว นะครับไม่ต้องกลัวครับ ถ้า เราคิดว่าเรายังมี บุญ ยังมีเขาเรียกว่าลมหายใจอยู่ คุณก็ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ นะครับ จริงๆโลกนี้ก็ไม่ได้โหดร้ายหรอก นะครับ อาจจะเป็นเพราะสังคมหรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมโหดร้ายก็ได้ นะครับ บางครั้งนะครับ เราอยู่คนเดียวเราอาจจะเหงาใช่ไหมเราอาจจะมีสัตว์เลี้ยงมาใช่ไหมเนี่ยอย่างผมก็พอมี หมาอยู่ตัวหนึ่งที่มันเหลือตัวเดียว นะครับคือเจ้ามอมแต่ก่อนเคยมีแมวแต่ว่า แมวมัน ไปไหนไม่รู้นะครับก็คือเคยมาเลี้ยงอยู่แต่ว่า เวลามันโตมันก็หนีออกจากบ้านมันก็ไปเรื่อยของมันตามภาษาสัตว์ นะครับเวลาแมวตัวผู้ มันถึงฤดูผสมพันธุ์มันก็ไปตามหาตัวเมียบ้านอื่น หรือแมวตัวเมีย เหมือนกันถ้าถึงเวลาผสมพันธุ์มันก็ไปหาตัวผู้ก็เป็นธรรมดา ก็เหมือนคนนั่นแหละ ผู้ชายก็ต้องไปหาผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องไปหาผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้นะครับ คือผมคิดว่า ชีวิตที่สมบูรณ์ มันอาจจะมีและอาจจะไม่มี นะครับ แต่ผมคิดว่าครอบครัวที่สร้างขึ้นมาใหม่หมายถึงว่า เริ่มต้นจาก เราแล้วก็เรามีแฟนแล้วเราก็มีลูกนี่คือการสร้างครอบครัว เขาเรียกว่า ครอบครัวใหม่ที่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมก็ยังไม่มี นะครับยังไม่มีแฟนยังไม่มีลูกนะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลา เราไม่รู้หรอกไม่มีใครบอกเราว่า จะเจอวันไหน หรือจะมีวันไหนนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าโชคชะตา นะครับผมเกิดมาชาตินี้ถ้าผมมีคู่ คิดว่ายังไงก็ต้องมี นะครับ ก็ประมาณนี้นะก็เราก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะครับ ถ้าคู่กันแล้วก็ไม่แคร์ว่าหรอก นะครับหรือว่ามันมีคู่อย่างนี้นะ มันมีคู่กรรมแล้วก็คู่แท้นะครับคู่กรรมเนี่ยเกิดมาเหมือนชดใช้กรรมกัน นะครับเกิดมาแบบ เป็นคู่กันก็จริงอ่ะแต่ไม่ค่อยจะลงกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะครับทะเลาะกันทุกวันก็เรียกคู่กรรมนะฮะ ถามว่าผมเคยเจอไหมคู่กรรมเคยเจอครับ เคยเจอ ก็ มันมีทั้งสองอารมณ์ครับทั้งรักแล้วก็ทั้ง เกลียด ทั้งรักทั้งเกลียดมันจะอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ก็คือเราไม่ชอบตอนทะเลาะกันนั่นแหละแต่มันก็ต้องทะเลาะ ไม่รู้อะไรก็ทำให้ทะเลาะตลอดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ครับผมก็เคยมีประสบการณ์นะครับไม่ใช่ว่าผมโสดตลอดชีวิตไม่ใช่ผมก็เคยมี นะผมก็เคยมีแฟนนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวเฉยๆ นะครับการอยู่กินเนี่ย ผมก็เคยอยู่กินมาก่อน นะครับ คือ FC เชื่อไหมครับว่า บางครั้งเนี่ย ถ้าเราแบบ รีบ หา ยังไงก็หาไม่เจอ แล้วบางทีเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะอยู่ๆมันก็มาเอง <laughs> โชคชะตามักจะเป็นแบบนี้ นะครับผม สำหรับการอยู่คนเดียวของผมนะครับผมก็มี ทุกๆวันนี้นะ ก็เหมือนผมพูดกับตัวเองเนี่ยผมพูดออกคลิปเนี่ย ผมมองเห็นตัวผมในกล้องวิดีโอ มันก็เป็นการระบายอย่างหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้คุยกับใครเลย แต่เราได้ทำคลิปนะ เราได้ทำคลิปเราได้คุยแล้วคนอื่นก็เปิดดูคลิปเรา ก็เหมือนคนอื่นน่ะได้ดูเราพูดนะครับทั้งที่เราได้อัดวิดีโอไว้ก่อน เพราะว่าขณะนี้ที่ผมพูดเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมาฟังผมนะผมกำลังอัดวิดีโออยู่แต่ ผมปล่อยวิดีโอลงสาธารณะใน YouTube เนี่ย คนก็เปิดมาดูถ้าเขาเห็น นะครับ ถ้าเป็นคลิปแบบนี้ ก็ยังไม่เด่น ก็อาจจะดูแค่บางคนที่เป็น FC เราหรือบางคนที่เขาบังเอิญเปิดมาเห็นอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็เคยนะผมก็เคยแบบบังเอิญไปเปิดเจอของคนอื่นเหมือนกันไม่รู้ช่องอะไร พอดีมันเห็นเอ๊ะใครคนนี้ก็กดเข้าไปสักหน่อยก็ไปฟังเอาฟัง ถ้าสนใจก็ฟังต่อถ้าไม่สนใจก็กดออก นะครับก็อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ถ้าถามว่าผมชินไหมอยู่คนเดียวนะครับ มันก็ไม่ชินก็ต้องชินนะครับ ไม่ชินก็ต้องชิน เพราะว่าอย่างนี้นะทุกคนนะ เรื่องชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่เรื่องง่าย ถ้าเราเจอคู่ครองที่ดีนะครับ เข้าใจกันนะครับ คู่ไหนที่ไม่ได้ทะเลาะกันเลย เข้าใจกันดีเนี่ย ห่วงใยซึ่งกันและกัน แน่นอนครับ ยังไงชีวิตคู่ก็ไปรอดนะครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะทุกคนนะครับ คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ คือผมอยู่คนเดียวเนี่ย ผมก็ใช้หลักธรรมะนะครับ ในการใช้ในชีวิตนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ ผมอาจจะขาดการปฏิบัตินะครับ แต่ก่อนผมสวดมนต์ทุกวันนะ สวดมนต์นั่งสมาธินะครับ จริงๆถ้าเราทำได้จะดีมากนะครับ แต่คราวนี้คือบางครั้งผมก็รู้สึกเหนื่อยกับงานก็เลยไม่ได้สวดอะไรประมาณนี้นะ หรือไม่ได้นั่งสมาธิเลยอะไรประมาณเนี้ย หรือสถานที่มันอาจจะยังไม่เหมาะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าธรรมะน่ะช่วยได้จริงๆนะครับ ทุกคนนะสำหรับคนที่อยู่คนเดียวแล้วแบบว่าจิตใจคิดไปนู่นไปนี่นะครับ การอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าเราเหงา ถ้าเรามีคนรู้จัก บางทีเราโทรหาใครคนหนึ่งอาจจะเป็นคนรู้จัก อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เราพอคุยได้ เราก็คุยไปก็มันก็เป็นการแก้เหงาได้ การโทรศัพท์เป็นการแก้เหงาได้นะครับ แล้วก็การเขาเรียกว่าการดูหนังฟังเพลงเล่นอะไรต่างๆ เดี๋ยวนี้ก็คือในมือถือเครื่องเดียวจบนะเราก็ดูในมือถือของเราไปเขี่ยไปเรื่อยๆ ดูตรงนั้นดูตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการผ่อนคลายนะครับ เหมือนแบบว่าเราได้อยู่ในโลกส่วนตัวทุกวันนี้คือ โลกส่วนตัวมันก็มีกันทุกคนนะ เนี่ย พอค่ำมาเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ โทรศัพท์คนละเครื่อง จะฟังเพลงจะดูอะไรเต็มที่เลยนะครับ หายากแล้วที่คนสมัยนี้มาปุ๊บมาเปิดโทรทัศน์นั่งดูโทรทัศน์ นั่งคุยกันไม่มีให้เห็นแล้วนะ จะมีก็แค่คนแก่ๆที่เขาเล่นโซเชียลไม่เป็นนะครับ เขาก็จะเปิดโทรทัศน์ดูหรืออาจจะเปิดวิทยุฟังนะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้ ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเด็กวัยรุ่น เล่นมือถือหมดนะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป แต่ก็ต้องขอบคุณเขาเรียกว่าเทคโนโลยีนะ ที่แบบว่าสร้างมือถือขึ้นมานะครับ พอสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นเครื่องมือที่แก้เหงาได้จริงนะครับ ก็ถึงบอกว่าผมอยู่คนเดียวได้ณตอนนี้นะครับณตอนนี้อยู่คนเดียวได้ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ต นะครับ ซึ่งเน็ตเนี่ยก็แล้วแต่เราใช้จะใช้เน็ตมือถือมันก็ไม่กี่ร้อยบาท สมัครเป็นวันก็ได้แต่ผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านทีเดียว แรงเร็วจบนะครับ เราอยากดูอะไร เราก็เปิดดู นะครับหรือเราอยากจะโทรหาใครก็เดี๋ยวนี้ก็โทรเน็ตแบบไม่ต้องเปลืองเงินแบบเราไม่ต้องเติมเงินเสียเงินนะ พอเราเสียค่าเน็ตไปแล้วเราก็สามารถโทรได้เลย ขึ้นอยู่กับสัญญาณ นะครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า อยู่คนเดียวอยู่ให้เป็น นะครับ สำหรับผมนั้น ผมไม่อยากยุ่งกับใครนะหมายถึงว่า คือผมก็อยู่เฉยๆของผมผมไม่ได้ไปหาเรื่องใครหรือ ไป ข้องแวะกับใครที่แบบอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีหรืออาจจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนี่คือผมไม่มีทางนะฮะ เหมือนเรื่องชาวบ้านเหมือนกันเราก็อยู่ของเราเราเห็นอะไรเราก็ คิดของเราไปเราก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับ บางคนนี่จับกลุ่มนินทากันอะไรก็ว่าไปนะครับเรื่องชาวบ้านนะครับแต่ผมไม่ฮะ ผม อยู่ของผมแบบนี้นะครับผม คือผมผ่อนคลายก็คือว่าเวลาที่ผมได้ไปถ่ายคอนเทนต์ข้างนอก ก็ถือว่าผมได้ไปเที่ยวนะการทำงานของผมเนี่ย มันเหมือนได้ไปเที่ยว คือกึ่งเที่ยวกึ่งทำงานเพราะว่าระหว่างที่เรา ไปเที่ยวไปถ่ายทำคลิปคอนเทนต์เนี่ยเหมือนเราได้ไปเที่ยวในตัวทำงานด้วยคือการถ่ายคลิป เราสามารถถ่ายได้ทุกที่ ในโลกใบนี้ได้ทุกที่จริงๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าที่นั้นจะสะดวกหรือไม่สะดวก และสถานที่นั้นที่เราไปเขาให้เราถ่ายได้ไหม ถ้าถ่ายไม่ได้ก็คือถ่ายไม่ได้ นะครับ ก็นี่แหละครับทุกคน อยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่ถ้าเราอยู่กับคนไม่ดี เจอเพื่อนไม่ดีเจอสังคมไม่ดีนั่นแหละน่ากลัวที่สุด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ